สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเค้กกล้วยหอมสูตรนึ่ง ทำแบบง่ายๆ จะได้ตัวเค้กแบบหอมอร่อยเนื้อนุ่มๆเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเต็มในส่วนของกล้วยหอมสุกงอม แป้งสาลีพัดโบก ผงฟู เบกกิ้งโซดา ไข่ไก่ เนยเค็ม น้ำตาลทราย นมสดรสจืด เกลือป่น และกลิ่นวานิลาค่ะ โดยเอากล้วยหอมสุกงอมใส่ชามผสมไว้ ใช้แบบเปลือกดำๆได้เลยนะคะ บดๆให้ละเอียดเลย พอได้ละเอียดดีแล้วเอาพักไว้แบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นเอาในส่วนของแป้งสาลีเทผ่านกระชอน ตามด้วยผงฟู และเบกกิ้งโซดาค่ะ ร่อนผ่านกระชอนแล้วเอาพักไว้แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นจะเอาเนยเค็มอุณหภูมิห้องใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยเกลือป่น และน้ำตาลทรายค่ะ ใช้เครื่องตีตีให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายดีขึ้นฟูๆแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ค่อยๆเทไข่ไก่ลงไปทีละฟอง และตีให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วค่อยเทอีกฟองลงไป ทำจนไข่หมดเลยนะคะ พอได้เนื้อเนียนๆเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาในส่วนของกล้วยที่เราบดไว้มาเทใส่ลงไป ตามด้วยกลิ่นวานิลา และคนผสมตะล่อมให้เข้ากันเลย ได้แล้วจะค่อยๆเทแป้งแบ่งใส่ลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากัน และจะสลับกับใส่นมสดรสจืด ผสมให้เข้ากัน ทำจนแป้งและนมหมดเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ 4436 แบบนี้ และตักขนมมาใส่เลย ใส่เต็มถ้วยได้เลยนะคะ ทั้งหมดของกวางจะได้ 19 ถ้วยค่ะ และจะใช้เป็นอัลมอนด์สไลด์แต่งหน้าขนมอีกหน่อยค่ะ ได้แล้วจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟแรงนึ่งที่ 20 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขนมเย็นแล้วพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะได้ขนมหอมๆเนื้อนุ่มๆแบบนี้เลย น่ากิน ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย